สิได้ไปถามปู่ปู่เทศทองนำว่าเพิ่นสร้างเสร็จพศเท่าใด
อ๋อไปฟังชัด
โบสถ์นั่นแหม แม่นไปฟังชัดๆแต่ว่าบ่ทันถามปู่ว่าปู่อยู่วัดบ่เดี๋ยวนี้
ๆโอ้
บ่ทันโทรหาปู่เด้เพราะว่าปู่ตาเขาตะบอกแม่นบ่ล่ะ
แม่นเนี่ยเพิ่งสั่งอยู่เช้านี้
แม่นเพิ่นสั่งมื้อเช้านี่ล่ะว่าอั่นไปถามเบิ่งว่าซั่น
ค่ะ
ไปไปถามเบิ่งว่าเพิ่นสร้างเสร็จพศเท่าใด
อืม
อันอันโบสถ์เพราะว่าแม่ครูนี่เพิ่นก็ให้ว่าให้บูรณะเนาะ
ก็คือบทที่เฮากำลังบูรณะอยู่นะแม่ครูเนาะ
ค่ะโบสถ์ที่เฮาบูรณะขึ้นมาใหม่นั่นแหละค่ะ เพิ่นสร้างเสร็จพศเท่าใดแล้วก็ประตูโค้งปูว่าประตูโค้งเอาความกว้าง
ค่ะ
ความกว้างเลยนะนี่อันอันนี้ความยาวความสูงเพิ่นต่างหากเออ
อ่าถ้าความสูงจะไปด้านนี้
เพิ่นว่าไปวัดเบิ่งว่ามันสิได้เท่าใดมันสิได้ตรงตรงจังๆบ่ซั่นปูว่า
อืมรอติดตาม
เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน
ค่ะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวแม่ครูจะเดินทางไปแล้วนะ
เออเดี๋ยว จ้าก็ว่าสิเดินทาง
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ไปเนาะค่ะ จังรอติดตามเด้อค่ะเด้อค่ะ
ค่ะ
อีกไม่นานเกินรอไม่เกินยี่สิบนาทีถึง
โอ้ค่ะรอติดตามแล้วค่ะ
<laughs> ค่ะเพราะว่าได้ห่างไกลจากบ้านแม่ครู่เนาะค่ะประมาณสามกิโล
ค่ะ
วัดที่ไปสร้างเนาะค่ะ
ค่ะ
จากบ้านแม่ครู่ไปวัดปูเททองประมาณสามกิโลเนาะค่ะ
ค่ะ
ออกเส้นทางบ้านแม่ครู่ไปกับไปเส้นสะพานนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เลี้ยวซ้าย
ค่ะ
วัดปู่เททอง
จ้า
ค่ะ
ค่ะจะมีป้ายอยู่เด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
คัน เอฟ ซี อยากไปเบิ่งเนาะไป
ค่ะ
ค่ะ
เบิ่งว่าเออเพิ่นสร้างอยู่ไสเนาะวัดปู่เททองอยู่ไสเนาะจังซี้ไปเบิ่งพญานาคไปเบิ่งพระสังกัจจาย แล้วก็เพิ่นสิสร้างหยังแดจังไปเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ
อืมแล้วรอติดตามกัน
ค่ะ
ค่ะถ้าผู้ใดอยู่ไกลเนาะค่ะเบิ่งในคลิปก็ได้
นะคะแม่ครูเนาะ ค่ะ อ่า
เบิ่งนำกันเนาะค่ะ ไปนำกันเบิ่งนำกันแล้วที่ทางกันเอ้ามันสิไหมระเบิดตอนนี้
โอ้
โอ้จะเพิ่งระเบิด
ระเบิดออกมาสิได้เรียกอีกได้ล่ะ
ค่ะ
ไปว่าเสียงหยังอีกแล้วเนาะ
อา โทษแต่ปู่อีกเดะบัดนี้ <laughs> โทษปู่อย่างเดียว
ค่ะ รอติดตามรอติดตามนะคะเด้อว่ามันสิได้จักเมตร
ค่ะ ค่ะ
ว่าสร้างเสร็จพศเท่าใดเนาะค่ะ
ค่ะ
แล้วไปฟังด้วยกันค่ะ
ค่ะ ไปฟังด้วยกัน เอาคาดให้มาน้องเย็น
ค่ะ
รถแต่ข้างหน้าเนาะ
เออ แม่นค่ะ รถแต่ทางหน้า
แต่ตัวท้ายยังคงเดิม
ตัวท้ายคงเดิมค่ะ ตรงที่รี่ แต่ปู่บอกว่าถอยถอยถอยเด้อค่ะ
อืม อืม
ถอยก็สิลงแต้มตั่วเนาะ ถอยแหม
เก้าสองเจ้เก้าสองถอยลงมาเจ้
<laughs> เก้าสอง ถอยถอยถอยแล้วก็
อืม
ยาวไปยาวไปปู่ว่าถอยแล้วก็
นี่ยาวไป
เห็นถอยแล้วตำตึ้งแล้วค่ะ
อืม
ต้นนั้นหันไปเทื่อหนึ่งอั่นต้นคูนจนว่าอั่น
เออ
ดีดขึ้นแหมอ้ายมหาเฮง
โอ้
ยังว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่เห็น
ค่ะ
อ่ะ
ปู่ปู่ตาว่าปู่ตาเป็นคนไปโบกว่าซั้น
พิจารณามึง
ค่ะ
<laughs> ปู่ตาบอกให้ถอยว่าซั้น
ต้นพูดจะอยู่
ถอยตำตึ้งเลยเลยค่ะ
อยู่หลังหอประทับเนาะต้นพูด
แม่นค่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว เข้าไปเบิ่งต้นคูนต้นนั้นบ่ค่ะ
เออ
<laughs>
เออมื้อแลงเข้าไปส่องแดดแดดร่มลมโชย
<laughs> เป็นหยัง แม่นค่ะไปส่องเบิ่งเนาะ
ค่ะ
เออ
เพราะว่าเป็นหยังคนคือต่ำดี
แม่นอยู่เดะเนาะค่ะ
เออ
แท้
ค่ะ
เออ
บังหูบังตาแบบใดเจ้
เออ แม่นค่ะ หรือว่าเลขสิ
ค่ะ
อ่า
เออ
อยู่ต้นคูนบ่
เออมื้อแลงเข้าไปส่อง
<laughs>
<laughs> แม่นค่ะไปส่อง
ก่อนเลี้ยงปูเข้ากับไปละละอ่าตัวตาจักหน่อย
เออ บ่แน่เพิ่นอาจจะอยู่หัน
แม่นค่ะ
เออ
นี่เพราะต้นต้นค้ำต้นคูณเด้พี่น้องเอ้ย
อืมบ่แน่เนาะ แม่นค่ะ
เออ เอฟ ซี อาจจะยังไม่ได้เห็น
อา
แม่นค่ะต้นก็บ่ใหญ่เนาะ
เออ อ่ะแอดก็ถ่ายอยู่แต่ว่าบางทีบางท่านก็อาจไม่ได้ดู
เออ
ค่ะ
เดี๋ยวมื้อแลงจะพาไปไปส่องมึง
ค่ะ
อ่า
แต่เสี่ยเอกเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วหยัง
ฮะ
ฝันได้เลขอยู่
อืม
เมื่อคืนนี่
เสียเอกอะ
แต่ว่าปู่เพิ่นว่าสิไปบอกวันแต่ว่าเสี่ยเอกคือฝันวันที่บ่ฝัน
อืม
เพิ่นฝันได้สองห้าตัวเดียวว่าซั่น
อืม้
โอ
ได้สองห้าตัวเดียวก็สองห้าบ่ออก
โปโลเลย
แม่นค่ะสองห้าบ่ออกโดนแล้วเด้ว่า
อืม
สิมาอยู่บ่สองห้าน่ะค่ะ
อืม
ค่ะ บ่แน่เด้อค่ะ
แต่ก็บ่แน่เนาะ
แต่บ่แน่นะ
เด้อค่ะ
บ่แน่บ่แน่เลขทุกตัวมีโอกาส
เพราะว่าโอ้ยโดนแล้วเนาะค่ะหลายปีแล้ว
อืม
สองห้านี่
ส่วนใหญ่มาสามห้านะสามห้านี่มาบ่อยสามห้า
แม่นค่ะ สามห้า
ห้าสาม
จ้ะเพิ่นก็ทักมาบอกอยู่ว่าอั่นผู้เพิ่นนั่นมีโชคมีหมานเนาะเพิ่นทักมาบอกว่าเพิ่นเห็นเงินเหี่ยว่าซั่น
ค่ะ
ใบเงินนั่นเจ็ดเจ็ดหนึ่งห้าว่าซั่น
อืม เกือบตรงกับที่ปู่ให้รางวัลแม่นากน้อยเนาะ
อ่า
เออ
แล้วต่องวดเนาะ
ค่ะ
แต่เจ็ดหนึ่งห้านี่อั่นมันฝันเด้หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์บ่ค่ะมันก็เลยว่าเออตรงกับทะเบียนนี่เด้เจ็ดหนึ่งอะ
อืม
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งห้าก็แต้มเดียวเนาะอย่าลืมว่าวันที่สิบห้าเราสิมารำถวายค่ะ
อืม
เออ
งวดนั้นเรามาวันที่สามสิบ
อ่า
ก็ออกวันที่สามสิบงวดนี้เราสิมาวันที่สิบห้า
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเลขออกวันที่สิบเจ็ดเด้พี่เจี๊ยบ
<laughs> เออ
ค่ะ
ไม่แน่ไม่แน่
ค่ะ
เป็นหยังปู่คือบ่ให้รำสิบหกคือให้มารำสิบห้า
เออ
ค่ะก็
อืม
นี่แหละเนาะค่ะเนาะ
พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ
แม่นเพราะว่าปู่ก็ย้ำเด้ว่าสิบห้ามื้อนั้นเนาะวันที่ไปถามสิบห้านี่แท้แน่นอนเนาะสิบห้ามื้อบอกเที่ยหนึ่งก็
อ่า
ค่ะ
คือออกเที่ยหนึ่งสิบห้ามื้อออกเที่ยหนึ่งปู่ว่า
ค่ะ
อืม
นั่นล่ะค่ะ
โอ้แต่ต่องวดอีหลีอะ
อืม
แต่ต่องวดแม่นค่ะ
เนาะ
อันนี้ล่ะ
เหลืออีกสิบห้าวัน
แม่นว่าฟังฟัง
เออ
เออ
จากคลิปอ้ายนั่นล่ะค่ะ
รายการ ให้อันทิปแม่นางน้อย
แม่นาคน้อย
ค่ะ
ให้กินแบ่งกิน
หนึ่งศูนย์เจ็ด
แม่นแบ่งกิน
ค่ะให้กินจนฮอดวันที่เท่าใดรึเจ้
เออเพิ่นว่าจั่งใดก่อน
สิบหกค่ะ
วรรณ ให้
ให้กินจนฮอดวันที่สิบหกเพราะว่าที่
ค่ะ
เออ
สิบเจ็ดถ้ารับตังค์
หารับตังค์แล้วแม่น
โอ้ค่ะ
แม่นค่ะ ให้กินฮอดที่สิบหก
อืม
ค่ะ
แต่ว่าให้แม่นาคน้อยนี่ อันมีสิบห้าบ่
หนึ่งศูนย์เจ็ดนี่แหละ
แม่นหนึ่งศูนย์เจ็ด
ใช่ใช่
ท้ายท้าย
ถ่ายถ่าย
เนาะ
ท้ายเลขนะคะท้ายท้ายเงิน
เงินถ่ายถ่ายเงิน
อืม
ตรงกับม้าแดงปู่เด้
อืม
โอ้ตัวตัวเดียวกันพร้อม
ม้าแดงปู่เจ็ด โอ้ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
อ่าค่ะ
สลับกัน
โอ้ แม่นอีหลีเนาะค่ะ
แม่นค่ะ แล้วปู่ก็บอกว่าอั่นศูนย์น่ะให้เอาไว้ข้างหน้า
อืม
ค่ะ
ครับผม
มื้อวานนี้เพิ่นอั่นปู่เพิ่นเอาเห็ดเผาะมาน่ะค่ะ
ค่ะ
อืม
เพิ่นเลยบอกว่าศูนย์นี่ให้เอาไว้ข้างหน้ามันเลยเขียนไว้
อ่า
อันศูนย์เอาไว้ข้างหน้าเด้อว่าซั่นแล้วก็เจ็ด
อืม
ค่ะ
หนึ่งเอาไว้ท้าย แล้วอีกตัวหนึ่งเพิ่นก็เลยบอกเก้าเจ็ดศูนย์อันนี้คือบ่มีผู้ใดทาย
อืม
เพราะว่า
อืม
อืม
เจ๊เอกเพิ่นก็ลงไปแล้วเนาะเพิ่นก็เลยเขียนไว้ทะเบียนรถเพิ่นตัวนี้ค่ะเพิ่นเลยเอาศูนย์ไว้ข้างหน้าก็ทะเบียนม้าแดงปู่เลยเด้ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
อืม
อาจสิเป็นเลขท้ายสามตัวก็ได้
อืม
ก็บ่แน่หรืออาจสิเป็นเลขหน้าสามตัวเนาะ
อ่า
นี่ล่ะค่ะ
มาได้ถูกรางวัล
แม่นค่ะเก้าเจ็ดศูนย์นี่สุงวดเด้เนาะ
อืม
เออ
อืม
<laughs> เก้าเจ็ดศูนย์ปูนี่สุงวดเด้
อืม
ก็บ่แน่ค่ะอืมอาจติดตามมาก็ได้เพราะว่าเพิ่นก็ไปตรวจบางคนตรวจก็ได้รางวัลที่สี่ที่ห้าก็มีเด้พี่เจี๊ยบ
อืมค่ะ
อืม
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับอ่าดวงวาสนาความเนาะพี่น้องเด้อ
นี่ล่ะค่ะ ค่ะ
อืมถึงข้าวเนาะ
อืม
มาแห่งกับฝันเฮือน
อืม
อืม
ฝันอยากถือคือกันรางวัลที่
โอ้
โอ
หนึ่งก็ได้
<laughs> โอ้
อืม้ไม่ว่าจะผู้อื่นดิ
โอ้ฟันอย่างเดียว ฟันอย่างเดียว
เอออยากถือคือกันบ่ว่าบ่
โอ้แม่นค่ะ
ค่ะ
อยากถือคือกันเนี่ย
แม่นแล้วก็อยากถือคือกันรางวัลที่หนึ่ง
เออ หูผึ่งหมดเลยผู้ใดก็ได้
เออ
นึกว่า
<laughs>
นึกว่า
นึกว่าแม่นมหา
เออ
นึกว่าฝันแล้ว
เฮงฝัน
ว้า
นะคะโอ้ยนึกว่าฝันได้โตดี
เออ
อืมเอาบรรยากาศที่วัดปูเททองแล้วค่ะเด้อ
เออ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวจะมาเกิดพากันเดินทางกลับแล้วล่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าปูให้มาถามเมืองซื่อๆดอกว่าเอ่อโบสถ์สร้างพศหยัง
สร้าง
เสียบเออสร้างเสียบพศ
ค่ะ
อัน
เท่าใด
ตัวได้ก่อน
นั่นบ่ค่ะสองห้าสี่เจ็ด
สองห้าสี่เจ็ด
สองห้าสี่เจ็ด
สองห้าสี่เจ็ดนะคะ
ค่ะ แล้วก็ความความกว้างบ่ค่ะของประตูโค้ง
อ่า
ครับผมฐาน
สี่
เจ็ดศูนย์
สี่จุดเจ็ดศูนย์เนาะค่ะเนาะ
อืม
อ่า
สี่เจ็ดศูนย์อันนั้นก็สองห้าสี่เจ็ด
อืม
อ่า
สี่เจ็ดก็บ่ออกโดนแล้วเด้ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เนาะ
เนาะเป็นบ่ค่อยได้ยินเนาะ
เสกสี่เจ็ดเจ็ดสี่นี่เนาะ
อืมบ่แน่แหล้วอืม
แต่ว่าก็มักเหลือเจ็ดห้าเจ็ดสี่บ่ค่อยปานใดค่ะมักเจ็ดห้า
โอ
อื้ม
ค่ะเพราะว่าซื้อหลายได้งวดแล้วหั่น
เออ
<laughs> ลอตเตอรี่เจ็ดห้าหยิบมาซั่นค่ะถ้าเป็นทะเบียนนั้นผู้ถวายน้ำสามเจ็ดห้า
อืม โอ
ค่ะได้ซื้อไว้งวดแล้วค่ะ
้ เอ้า
แต่ว่าก็ไปออกอีกคันหนึ่งของเพิ่นเนาะ
แม่นค่ะออกรถน้ำเพิ่นแปดศูนย์สอง
ก็ก็
อืม
เว้าใหม่ดูอันฝันจั่งใดก่อเจวันฝันจั่งใดได้โชคสองชั้นจั่งใดก่อทันได้ทันได้ลงคลิปดอกแต่ว่าก็สิ
อืม
อ่าให้พ่อแม่น้องเบิ่งไลฟ์สดสมนาคุณให้เพิ่น
ได้โชคสองสั้นค่ะ อัน
อืม
ฝันว่าคือจักไปเที่ยวอัน
อืม อืม
ทะเลนี่แหละกับเสี่ยเอกนำหาเสี่ยเอกอยู่อั่นปัญหาห้องบ่พอนะบัดนี้บัดนี้ขึ้นไปหาเสี่ยเอกข้างห้องเสี่ยเอกก็คุ้มแต่นอนนำ
อืม
บัดนี้พ่ออั่นนอนแล้วบัดนี้นำหาเพิ่นบัดนี้ค่ะนำหาจั่งใดก็นำหาบ่เห็นบัดนี้จั่งใดอั่นคือจั่งกลับไปบ้านบ้านเจ้าของนะคะบ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดสองหั่นน่ะ
หนึ่งเจ็ดสอง
แม่นอันผู้บ่าวเก่าหั่นไหมค่ะ
เออเออ
อันดึงเข้าห้องอะดิ
เออ
นอนนำเฮาอีกอะแหม่โอ
เออ้
ยก็เลยว่าเอ้าผู้หนึงก็เอาเทิงผู้หนึงข้างล่างบัดนี้
เออ
บัดนี้พอกลับมาบ้านจั่งใดเสี่ยเอกนอนอยู่ข้างนอกอันผู้บ่าวอยู่ในห้อง
อืม อืม
อืม
นั่นล่ะค่ะก็เลยว่าโอ้คือฝันอยู่ฝันกินเด้อเนาะ
เออ
ได้สองชั้นตัวนี้ได้ทั้งบนได้ทั้งล่างอะนะ
อืม
กันล่ะค่ะแล้วนี่ก็ฝันฝันว่าได้นี่ล่ะแล้วมื้อต่อมาก็เห็นหมู่เก่าจั่งใดเขามามัก
อืม
อืม
มามักแล้วบัดนี้ปอกผลไม้อยู่เขาก็คูมมาหอมเลยค่ะคูม
อื
อ่า
มาหอมแก้ม
ม
อุ้มหอมอยู่นั่นล่ะโอ๊ยสิไปไสก็ย่างแต่นำก้นแหม
อืม
กอดแขนเราอยู่ก็เลยว่าโอ๊ยอิหยังคือมีแต่ฝันต่อกันสองสามคืนนี่มีแต่ผู้มามัก
อืม อาจจะมีโชคแล้วนะคะ
บ่บ่แม่นอั่น
เออ
สิถูกเลขแล้วบ่ค่ะพี่เจี๊ยบ
เออ
อืม
เพราะว่าซื้อไว้อั่นแต่ต่องวดก็คืออั่นเลขเก้าศูนย์
เอา
เก้าศูนย์
กับเลขกัน
เก้าศูนย์
แม่นค่ะกับเลขหนึ่งห้า
หนึ่งห้านะคะ ต่องวด
อืม
กับหนึ่งเก้าซื้อไว้ค่ะ
เอา จ้ะ
ครับผม
มักมักกัน เพราะว่าเลขหนึ่งห้านี่เพราะว่าสิบห้ามื้ออิหยังนี่ล่ะสิบห้ามื้อออกเที่ยหนึ่งนี่เนาะ
โอ้ครับผมแต่ต่องวด
นี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ
แนวที่เว้าไหม
แล้วเก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่ก็คืออัน
อืม
ปู่ปู่บอกไว้ตั้งแต่งวดที่แล้วว่าเก้าศูนย์นี่บ่แม่นของงวดนี้
เป็น
ครับผม
เพราะว่าประตูโค้งสิเริ่มสร้างเดือนงวดสิมาแม่นบ่ค่ะ
อ่า
เพิ่นสิเริ่มสร้างงวดนี้เดะ
โอ
แม่นบ่ค่ะ
้
มันก็เลยว่าเออเก้าศูนย์เป็นอันนี้ประตูโค้งแต่อย่าลืมว่าเก้าศูนย์กับเก้าสี่เด้เพิ่นเว้าอยู่งวดต้องหัน
แม่นแม่นแม่น
อืม
นั่นล่ะค่ะเก้าสี่นั่นล่ะค่ะมันก็เลยซื้อไว้เก้าสี่กับสี่หกกันล่ะเพราะว่ากลับหัวลงอันที่ว่าเพิ่นเฮ็ดใส่ถุงผ้าไว้นะค่ะ
อืม โอ้ครับผมครับผม
เพิ่นบอกว่าผ้าอันถุงผ้าถุงผ้าเก้าศูนย์นี่ให้ใส่พระสังกัจจาย
ครับผม
รุ่นเก้าสอง
อ่า
มื้อนั้นเพิ่นมาค่ะเพิ่นได้เอาพระสังกัจจายใส่ในแหนให้ปู่เพิ่นมาถวายต้นเงินเอาพระพระสังกัจจายเก้าสี่ว่าซั่นคือว่าเก้าสี่เอาปู่คือว่าเก้าสี่นะ
อืม อืม
นั่นล่ะค่ะบัดนี้เพิ่นเลยเว้าใหม่ว่า
ป๊าดจำได้แล้ว ตั้งแต่อยู่พี้
ถุงหนึ่งใส่ได้เก้าสิบสี่องค์เด้ค่ะ
อืม
ครับผม
นั่นล่ะค่ะ
เอาพิจารณา
ก็เลขปู่นี่ก็บ่ต้องไปคิดหลายค่ะกลับไปเอางวดที่แล้วแล้วปู่ก็บอกให้กลับไปทบทวนงวดที่แล้วนะคะ
เอา ค่ะ
อืม
นั่นล่ะเลขก็ตัวเก่าน่ะค่ะ
ตามนั้นเด้อพี่น้องพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
อะ
เป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าบ่รู้ว่ามันสิมาตัวใด
แม่นค่ะก็ท่าฟังปู่อีกเทื่อหนึ่งอะค่ะ
เนาะพี่น้อง แต่รอเบิ่งอ่าเพิ่นสิมาร่ำถวายอยู่
แม่นค่ะ
เพิ่นสิโอเคบ่งวดนี้
แม่นค่ะ
อืม
อืม
เพิ่นสิชูมือจั่งใดคือเอ่อเสื้อเพิ่นฟิตหลายเพิ่นสิชูมือได้บ่
แม่น <laughs>
เออเนาะ
เสื้อปู่ฟิตบ่คะ
เสื้อปูฟิตยกแขนบ่ได้อาจสิชูมือบ่ได้ว่าซั่นเด้
อือ ซะ
อืม
เออก็สิไป พิจารณาด่วนเนาะพี่น้อง
ค่าขี้กันแล้ว
ค่ะ <laughs>
<laughs> อาจสิชูขึ้นแบบบ่เห็นน่ะนะบางๆจักหน่อยเนาะแต่ว่าก็รอติดตามไปนำกันโค้ง
อืมค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายเนาะครับเนาะเอาตามนั้นขอบคุณแนวทางเนาะโอเควันเพิ่นฝัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เนาะตามนั้นครับผม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ